ไม่ได้อยู่ที่อื่น อยู่ที่กายสงบอยู่ที่จิตใจของเราสงบ ถ้ากายของเราสงบเมื่อไหร่ความสุขก็เกิดขึ้น จิตใจของเราสงบเมื่อไหร่ ความสุขก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติภาวนา เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กายของเราสงบ จะทำให้จิตของเราสงบ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ หาความสงบได้ยาก หาความสุขได้ยาก จิตใจของเราก็ท่องเที่ยวไป แล้วแต่ มันจะไป กำหนดทิศทางไม่ได้ ไม่ทราบกี่รอบไม่ทราบกี่เที่ยว ทั้งในส่วนดีและทั้งในทางที่ไม่ดี ทั้ง มีความกระทบกระเทือนใจอยู่ตลอดหวั่นไหวอยู่ตลอด แต่ก็จำเป็น จำยอมจำอยู่ ไม่มีทางออกไม่ทราบว่าไปที่ไหน ก็อยู่ไปวันๆไปอย่างนั้น ถ้าเรา มาศึกษาปฏิบัติ ทำคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็มีช่องทาง ที่จะได้ ยึด เป็นหลักจิตหลักใจให้มั่นคง ให้เกิดความสงบ อยู่ในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เรายึดมาไว้ในใจ เอามาเป็นธรรม บริกรรมภาวนา จะเอารูปธรรม ในส่วนรูป ก็มีอยู่ในตัวของเรา เรายึดอันใดอันหนึ่งแล้วมาบริกรรม นอกนั้น เราตัดออก เอาอันเดียว จิตจึงจะสงบอันใดก็ได้ รูปธรรมเราจะดู ลมหายใจเข้าหายใจออก ให้จิตรวมเข้าก็รู้ ออกก็รู้ให้รวมอยู่ในตรงนั้น นั่งให้สบาย เสนออะไรอย่างอื่นมาเราไม่เอา เราไม่เอาปฏิเสธ ให้ดูแต่ลมเข้าลมออก หรือถ้าลมเข้าลมออกมันก็ไม่สงบ เราเอาบริกรรมพุทโธอย่างเดียว บริกรรมแล้วบริกรรมอีก เพราะงานเช่นนี้งานไม่ใช่เป็นงานที่หนักไม่ใช่เป็นงานที่เหนื่อย ไม่ใช่เป็นงานที่จะเดือดร้อน เป็นงานทางสติทางปัญญา เป็นทางจิตใจ งานของใจ เราพยายาม ระลึกไประลึกไประลึกไปเมื่อมันตัดขาดจากอารมณ์ภายนอก ปล่อยวางร่างกายได้ กายก็วิเวกสงบ ที่เคยมีทุกข์เจ็บปวด หรือมีความรู้สึก สัมผัส ทางกายไม่สบายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นจากร่างกายมันก็สงบไป เมื่อกายสงบความเจ็บปวดรู้สึกนั่นก็หายไป มาสำรวมใจ เมื่อใจสงบจากนิวรณ์ทั้งห้า ใจก็สงบอีก เมื่อกาย ทางประสาททั้งห้าคือประสาท ทางตาก็หยุดทำงานไม่รับ พอแล้วกระทบกระเทือนมามากแล้วเบื่อ มันไม่รับ ประสาททางหูก็ไม่รับเสียงภายนอกอย่างอื่น ประสาททาง จมูกก็ไม่รับกลิ่นอย่างอื่น ประสาททางลิ้นเราก็ไม่ได้อะไรไปรับแล้ว แต่ยังเหลือประสาททางกายที่เราใช้นั่งอยู่นี่ อันนี้เป็นสิ่งก่อกวนไม่น้อย ประสาททางกาย เพราะเกี่ยวแก่ผัสสะเวทนาขึ้นมา ถ้าสติของเราไม่ค่อยดี พอสัมผัส ที่นั่งทับ ที่ไม่ได้เปลี่ยนไปตามที่เคยเป็นไป ก็ย่อมมีความรู้สึกไม่สบายเป็นเวทนาขึ้นมา ท่านเรียกว่าผัสสะเวทนามันจะเป็นตัณหา อยากให้มันหายหรืออยากให้มันเป็นไป ตามที่เราต้องการ เมื่อมันไม่เป็นแล้วก็ให้จิตฟุ้งซ่านให้จิตรำคาญ เป็น ถึงกิเลสภายในอีก ให้กิเลสภายในมีกำลังขึ้นมา เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญร่วมกันจากภายนอกทั้งภายใน ไม่สงบทั้งทางกายและจิตใจ อย่างนี้เราต้องอาศัยสติไม่ลดละ ระลึก ทำใจให้ดีไม่หวั่นไหวไม่ต้องกลัว มันต้องผ่านทุก องค์ทุกท่าน แต่อดีตพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยะเจ้าก็ดีต้องมีเหมือนกันหมดอย่างนี้ ใครภาวนาก็ต้องมี ประสบอันนี้ก่อน ตามหลักอริยสัจ ในกิจญาณแล้วทุกเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราควรกำหนดรู้ นี่กิจในการภาวนา เราเพียงรู้ หายไปจะไปไหนจะอยู่ก็แล้วแต่ มันเกิดขึ้นเองก็ให้มันหายไปเองอย่าไป นึก อย่างอื่นเพียงแต่ภาวนาอย่างเดียวผ่านไปผ่านไป เมื่อมันไม่ให้เมื่อเราสติของเราไม่ช่วยให้กำลัง ไปใช้ระลึกอย่างอื่นมาแล้วมันก็ คืบก้าวหน้าไปไม่ได้เวทนา เพราะสติก็ดี จิต ก็ดี ปัญญาก็ดีเรามาสำรวมในทางธรรม เพื่อความสงบ เรายึดความสงบความวิเวกเป็นหลัก ส่วนสิ่งที่ก่อกวนก็ เราเฉยไว้ก่อน ถ้าเราสร้างฐานจิตให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวระลึก บริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยสงบเอง ค่อยขาดไปเอง เพราะธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนมาจากใจ เมื่อใจไม่สนับสนุนแล้วมันก็อยู่ไม่ได้เวทนาอยู่ไม่ได้ ผัสสะอยู่ไม่ได้มันสงบไปเอง เมื่อใจของเรามาอยู่ในพุทโธเพื่อความสงบ เหมือนกับเราจะนอนหลับถ้ายิ่งใจของเราไปคิดแล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ เมื่อใจของเรารวมหยุดคิดหยุดนี่แล้ว เนี่ยมันก็ค่อยรวมมารวมมารวมมาความคิดไม่กว้างออกไป พอเรากำหนดปล่อยวางไป รวมมามันก็ขาดมันก็หลับ สัมผัสที่รู้สึกทางตาทางหูทางกายก็ ดับไปหมด นี่มันหลับไปหมด แต่การนอนหลับนี้ไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีสติไม่เกิดปัญญา แต่ได้ความสุขทางประสาทที่ได้พักผ่อน แต่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นเนืองนิด ให้พ้นได้เพราะไม่มีปัญญา ความสุขที่ได้จากพักผ่อนมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หมดไปแล้วก็ทุกข์มาอีก ถ้าหากว่าเรามาทำแบบสมาธิไม่ให้หลับยังแต่จิตดวงเดียว กับสติอยู่อย่างนั้น ไม่รับรู้ในส่วนอื่นแล้ว ปัจจัยอย่างอื่นแต่งไม่ได้ทุกข์ก็ไม่เกิด ทุกข์เกิดขึ้นได้มันต้องมี อายตนะภายนอกอายตนะภายใน เมื่อกระทบกันเป็นผัสสะและเป็นเวทนาขึ้น อันนี้ภายนอกเราตัดขาด ประตูภายในจิตใจแล้วก็เหลือแต่สติ แต่อยู่ในแห่งเดียวอัน เวทนาหยาบหยาบจึงดับไปดับไปเหลือเวทนาละเอียด เวทนาที่เราไม่ต้องการมันดับไป เวทนาละเอียด อย่างน้อยสุขเวทนาก็ละเอียดกว่าทุกข์ ไม่ทรมานจิตใจ ทนได้อยู่ได้ สบาย แต่ก็ยัง ไม่แน่นอน อุเบกขาเวทนาความเฉยเสวย ที่จิตละเอียดเข้าไปอีกอันนี้ละเอียดกว่า เป็นเวทนาที่ละเอียดกว่า คำว่าละเอียดคือจิตเข้าไปถึงอยู่ในธรรมะส่วนละเอียด เอตังสันตังเอตังปณิตัง เป็นสิ่งที่ละเอียดประณีตตามลำดับ เพราะฉะนั้นการภาวนาระลึกพุทโธพุทโธนอกนั้นเราเฉยไปเรื่อยไป ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเอาแต่รู้อย่างเดียว กับความเพียรพยายามต่อเนื่องกัน ให้อยู่หนทางอันเดียวกันกับความเพียรกับพุทโธ กับความระลึกรู้กำกับอยู่อันเดียวรวมเข้ารวมเข้า ปักให้มั่นคงไม่ เหมือนกับเราขับรถวิ่งไปไม่หยุดมันก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เราบริกรรมไปเรื่อยมันก็จะพ้นจากทุกข์ เข้าได้ถึงความสุขความสงบอย่างแท้จริง มันก็สงบได้เหมือนคล้ายๆนอนหลับเนี่ยเวลาจิตจะรวม เข้าสู่เอกัคคตารมณ์มันมีความรู้สึก รวมวูบลงไป ตัดขาดจากอารมณ์ภายนอกมันก็ตั้ง อยู่ด้วยความปิติอยู่ด้วยความสุข เวลามันขาดจากอารมณ์ภายนอกเรารู้เนี่ย มันเบาขึ้นทันทีกายก็เบา จิตก็เบา เลือดลมที่เรานั่งทับมันก็เดินได้ เพราะมันเบากายละหุตาจิตละหุตา กายก็เบาจิตก็เบา กายปัสสธิจิตปัสสธิกายก็สงบจิตก็สงบ ถ้าเราทำถูก เพราะฉะนั้นขอให้เราพยายาม รวมจิตให้ได้ ทำอย่างนี้เรียกว่าสมถภาวนา อุบายทำจิตใจให้สงบ อุบายทำจิตใจให้สงบถึงแม้ว่ายังถอดถอนกิเลสไม่ได้แต่ก็เป็นกำลังใจ ให้เราทราบชัดความจริงว่าความสุขนั้น เพียงแต่เราใช้สติกับปัญญารักษาจิตให้สงบมันก็เกิดขึ้นได้ โดยไม่จำเป็นไม่มีวัตถุสิ่งใดเลย ก็มีความสุขอย่างเพียงพอแก่ความต้องการ ที่เราสะสมมีความโลภอยากได้ที่ทั้งสัตว์ทั้งหลายทั่วโลก อยากได้ก็เพราะ จิตไม่สงบ เพราะถูกรูป ความหิวโหยของรูป จะต้องอาศัยวัตถุจะต้องใส่อันนี้ที่มันเผา ผลาญหมดไปทุกวันทุกวันอันนี้ต่างหาก เรื่องรูปต่างหากขันธ์นี่ต่างหากทำให้ทุกข์ เราก็จะได้เห็นทุกข์ชัดขึ้นมา เราจะได้แยกออกนี่จิตนี่ร่างกาย พิจารณาแล้วจะได้รู้ส่วนไหน ควรปล่อยวางร่างกายนี่ควรปล่อยวาง ถึงอย่างไรมันก็มีมาแล้วเราก็มีให้บำรุงพออยู่ได้ เพื่อปฏิบัติเพื่อสร้างสติปัญญาความฉลาดขึ้นมา ให้รู้สภาพความจริงในข้อนี้ จิตใจก็เบื่อหน่ายเพราะมันเห็นชัดเนี่ย เมื่อตรองพิจารณาแล้วมัน เห็นทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้มาจากอันนี้ มาจากเหตุ สมุทัยคือตัณหา ตัณหามันก็เป็นปัจจัยให้ทุกข์เกิดทุกข์ก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาอาศัยกัน เหมือนกับเวทนา ผัสสะเวทนาตัณหาเนี่ยเวทนาก็เป็นปัจจัยเกิดตัณหา ตัณหาก็เป็นปัจจัยก็ให้เกิดวิบากเพราะตัณหาเป็นตัวกรรม เป็นตัวสร้างกรรมขึ้นมา กรรมก็เกิดเจตนากรรม ก็ให้เกิดวิบากคือทุกข์คือเวทนาขึ้นมา เวทนาก็เกิดตัณหาขึ้นมามาดูแล้วมันปัจจัยอาศัยกัน เราตัดออกทั้งสอง ทั้งเวทนาทั้งตัณหาเราเหลือแต่ใจอย่างเดียว ถ้าเหลืออันเดียวไม่มีอะไรกระทบไม่มีอะไร ผัสสะแล้วมันก็ไม่มีเวทนาเมื่อก็ไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานเพราะอันเดียวจะเอาอะไรมา สัมผัสเล่ามีอันเดียวถ้าไม่มีคู่รับ เหมือนกับเสียงถ้ามีสองอันกระทบกันก็มีเสียง ถ้ามีอันเดียวล่ะ มันก็ไม่มีอะไรกระทบเสียงก็ไม่เกิดเสียงเกิดขึ้นได้เพราะมีสองอัน ทุกข์มีได้ก็เพราะมีภายนอกภายใน ถ้ามีแต่อันเดียว ธรรมธาตุอันเดียวอะไรแต่งอีกไม่ได้แล้วนั่น เป็นบรมสุขอย่างแท้จริง เอาบัดนี้เราดูให้จิตเหลือดวงเดียว นึกพุทโธพุทโธดวงเดียวปล่อยวางให้หมดลองดู มันจะคิดไปโน่นไปนี่ก็ไม่เอามันปรุงขึ้นแล้วมันมีเพื่อนแล้วทีนี้ ไม่เอาเหลือแต่อันเดียว เหลือแต่พุทโธอันเดียวรวมกันนั่นเป็นอันเดียวให้ได้ เพื่อไม่ให้กระทบกันมันยังแยกกันอยู่ยังกระทบกัน ถ้ามารวมเป็นก้อนเดียว ไม่มีอะไรกระทบ เอา จากนี้ไปภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน